ดิมหันกลับเข้ามาบนโลกออนไลน์อีกครั้ง ศึกษามันอย่างจริงจังว่าเทคโนโลยีคืออะไร ทำไมบนโลกมนุษย์ต้องมีสิ่งนี้ขึ้นมา เรียนรู้แบบเข้าใจ เรียนรู้แบบ สบายใจ เรียนรู้แบบเปิดรับในทุกอย่าง เพราะเรารู้กระจ่างตัวเองแล้ว เฮ้ย ฉัน ฉันเป็นใครวะ ฉันจริงๆแล้วฉันเป็นมนุษย์คนหนึ่งเนี่ย ฉันต้องการอะไรกันแน่ ฉันต้องการความสุขสบายใจ เอา ฉันก็มีความสุขอยู่ในระดับหนึ่งในตัวฉันเองแหละ แต่มันมีอีกอย่างหนึ่งนะ ที่ฉันอยากจะบอกกับผู้คนว่า ไอ้เจ้าความตัวความสุขเนี้ยมันคืออะไร แล้วอยากจะบอกให้ทุกคนรู้ว่าไอ้ ไอ้เจ้าตัวเนี้ย สิ่งเนี้ยมันมีอยู่ในตัวของมนุษย์ทุกคน และทุกคนสามารถกำหนดและสร้างมันได้ ให้พอเพียงพอดี กับความต้องการของตัวเอง เพราะฉะนั้น ใครอยากเป็นอะไร ใครอยากทำอะไร ใครคิดอะไร ทุกคนสามารถที่จะสร้างมันได้ ให้มันพอดีกับความต้องการของตัวเองทุกอย่างเลย แต่เราต้องทะลุผ่าน บางสิ่งบางอย่าง คำว่าทะลุผ่านเนี่ยมัน มันยากเนาะ มันยากเนาะสำหรับ จริงๆแล้วดิมอะดิมไม่อยากจะมาพูดในเรื่องที่แชร์ในเรื่องที่เป็นแนวนำมาทำอย่างนี้เนาะ แต่ทำไมดิมต้องบอกก่อน ทั้ง ทั้งทั้งที่จริงๆแล้ว ณ ปัจจุบันปัจจุบันของดิมอะ ดิมเสมือนกับว่าละทิ้งในทุกสิ่งทุกอย่างแล้ว